ปู่ฤาษีภุชงค์นาคราชกับแนวทางลาวพัฒนาหลักกฮานอยประจำมือนี้ครับแปดพฤษภาคม ปู่ให้เด่น สี่หนึ่งหก พี่น้อง สี่หนึ่งหก ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ